เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จยาบริการทางทันตกรรมโดยไม่คิดมูลค่าแก่ประชาชนทั่วไปโดยไม่จำกัดจำนวนเนื่องในวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติและวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดให้มีบริการทางทันตกรรมโดยไม่คิดมูลค่าแก่ประชาชนทั่วไปและในโอกาสนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมเปิดกระปุกออมเงินโครงการวันละเหรียญเพื่อผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่โครงการที่ สิบสอง อีกด้วยสำหรับผู้สนใจสามารถรับคิวเพื่อเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกางานที่ให้บริการมีดังนี้อุดฟันขุดหินปูนถอนฟันผ่าฟันคุดและงานบริการทางทันตกรรมทั่วไปสำหรับเด็กโดยงานผ่าฟันคุดรับจำนวน หกสิบ คนจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาในงานนอกจากมีกิจกรรมให้บริการทางทันตกรรมโดยไม่คิดมูลค่าแล้วยังมีการให้ความรู้ทางทันตสุขภาพเพื่อนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพช่องปากแก่ประชาชนทั่วไปอีกด้วยผู้สนใจเข้ารับบริการกรุณานำบัตรประชาชนมาด้วย ส่วนผู้เข้าร่วมเงินออมเพื่อวันละเหรียญเพื่อผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่สามารถนำส่งกระปุกได้ณลานชั้นหนึ่งอาคารสามหน้าคลินิกบริการโรงพยาบาลทันตกรรมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน